หนุ่มโสดวันนี้นี่ต้องบอกเลยว่า
เป็นยังไงคะ
อายุน้อยแต่อนาคตไกล
อายุน้อยแต่เป็น ซี อี โอ หรอ ชอบคำว่า ซี อี โอ มาก
หนุ่มโสดคนต่อไป
สวัสดีครับผมภูเขา วสุวัฒน์ คุณาอริยพงศ์ครับถ้าเบื่อการไปทะเล ลองเทใจมาหาภูเขาไหมครับ
อ๋อ
อยากกินเด็ก
อย่าโอ้ หมายถึงเราหรือลูกเรา
แม่มั้ง
อยากอยากกินเด็ก
มาเพื่อมาหาแฟน
อ๋อ
แล้วก็ตัวเล็กอะ
ตัวเล็กอาจจะทำอย่างนี้เลยฮะ
ผมชอบคนเรียบร้อยอ่อนโยนก็ไม่ชอบผู้หญิงปากแซบครับ
คำหยาบคายที่สุดที่คุณเคยพูดคือคำว่า
ก็ไอเตื้อไอเตื้อไอเตื้อ
อ๋อ
ไม่เอาพูดมันออกมา
เห็นทรงนี้แล้วอยากขึ้นเขาเลย
อยากขึ้นเขาเลยเอา
เขาชื่อภูเขาไง
อ่าหักทั้งตัวเนี่ยเราไปขึ้นเขาเนี่ย หักอยู่กันลาบๆดีกว่า
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ซีซั่นที่สนุกที่สุดของเราเลยก็ว่าได้ครับ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ คุณแม่ขอเลือกครับซีซั่นนี้พิเศษมากสาวโสดไม่ได้มาคนเดียวพาคุณแม่มาช่วยดูผู้ชายด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าโอ้โหแต่ละสัปดาห์นี่เหตุการณ์คาดเดาลำบากเหลือเกิน
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่คุณแม่ได้ตัดสินใจก่อนสองครั้งเนี่ย เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่า โอเค บ้านนี้เอาและหรือไม่เอา
และที่สำคัญก็คือว่าสัปดาห์ก่อนนะฮะคุณแม่หลายบ้านเปิดตัว ว่าโสดเหมือนกันจ้า
อืม
นั่นก็หมายความว่าอะไรเกิดขึ้นได้บนเวทีนี้นะครับและวันนี้แม่ลูกคู่มามาอยู่กับเรานะครับน้องมาปรางและแม่เกดนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไหนเล่าให้เราฟังหน่อยครับแม่เกดกับน้องมาปรางใครชวนใครมาครับ
คุณลูกค่ะ
โอเค
หนูค่ะ
แล้วคุณแม่โสดไหมครับ
คุณแม่ไม่โสดค่ะ
ไม่โสดอ๋อโสดไม่โสดขึ้นอยู่ว่าใครถามแล้วกันครับคุณแม่ เอาละหนุ่มโสดวันนี้นี่ต้องบอกเลยว่า
เป็นยังไงคะ
แม่
มันพอจะทานได้ไหม
อายุน้อยแต่อนาคตไกลมาก
เอาเหรอ
เรียกว่าใครชอบสไตล์แบบ ซี อี โอ
อายุน้อยแต่เป็น ซี อี โอ หรอ ชอบคำว่า ซี อี โอ มากค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเจอเขาเลยแล้วกันครับหนุ่มโสดคนต่อไป
Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby? What you want now? Uh-huh, sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I miss.
나 아주 멋쟁이 넌 하루 종일 세상 혼자 사는 듯이 그래 도도한 태도가 날 더 미치게 만들어. Oh, oh. Meet me on me the riverside. We can push everything aside. Oh, oh. Make stars align, let's just collide, yeah, yeah. Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby? What you want now?
โอ้ ว้าวแหม ยังกับบอยแบนด์ นี่คุณเดินผ่านแต่ละบ้านรวดเร็วมากไม่จับไม้จับมือทักทายกันเลยเหรอฮะ อาจจะเขินๆนิดหน่อย
ก็ นิดหน่อยครับ
ผมว่าตอนนี้ แม่ลูกแต่ละคู่นี่น่าจะอยากรู้จักคุณแล้วนะฮะแนะนำตัวให้เรารู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับผมภูเขา วสุวัฒน์คุณาริยพงศ์ครับ อยากบอกแม่ๆแล้วก็พี่ๆทั้งหลายครับว่า ถ้าเบื่อการไปทะเล ลองเทใจมาหาภูเขาไหมครับ
อ๋อเพื่ออยากขึ้นเขาดูบ้าง
เขาเปิดมาโดยการแบบ เรียกทุกคนว่าพี่ๆ
แม่แม่และพี่พี่ สะเทือนใจกันไปแต่ละบ้าน
ใช่ใช่คือมันมันมันมีคิดแบบว่าสองแบบก็คือหนึ่งเขาคงอายุน้อยมากกับสองหรือมันหน้าแก่มาก มันมันไปเวไหน
อ้าว แต่ที่ผ่านมานะผมพูดก่อนเลยว่าโดยเฉพาะใน เทคมีเอาท์ นะผู้หญิงจะชอบกังวลว่าผู้ชายอายุน้อยกว่าค่ะอ่ะลองเริ่มต้นกับผู้ชายคนนี้ดู
แต่ผู้ชายอายุน้อยเขาไม่ค่อยกังวลกับคุณน้านะส่วนใหญ่เขาเขาโอเคเขาได้
อ่า เรียกคุณน้าเลยเหรอฮะ
คุณน้า
<laughs> แล้วคุณน้าติดไหมฮะถ้าเกิดผู้ชายอายุน้อยกว่า
คุณน้าก็ก็ดูเวลาคุยกันอ่าว่าว่าว่าได้ไหม
อ่า โอเค
ไม่ติดเรื่องอายุ
เอาละเริ่มต้น ตัดสินใจเลยแล้วกัน แม่แม่และพี่พี่ <laughs> ตอน
พี่พี่คะ
ตอนนี้คงจะต้องขอให้พี่ๆแต่ละบ้านถอยหลังไปก่อนแล้วครับ ก็เปิดโอกาสให้แม่แม่ตัดสินใจก่อน
อ่ะพี่ๆเขาถอยหลังแล้วนะลูก เดี๋ยวนะช่วยดู
<laughs> ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
ยังไง
แม่มาปางมาใหม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนั่นเออ
ดับไปสองบ้านนะฮะเหลือสิบสี่บ้านเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่เกดกับน้องมะปรางนี่เพิ่งมาเลยนะฮะเรียกว่าเป็นแม่ลูกคู่ใหม่คุณยังไม่ได้ทำอะไรในรายการผมเลยคุณแม่เกดคุณดับไฟเลยฮะคุณจะไม่รอดูสักด่านสองด่านก่อนเลยเหรอฮะคุณรีบเหรอฮะ ทำไมทำไมคุณดับไฟเลย
ดูน้องเขาเด็กๆมากเลย <laughs> ค่ะ
ดูเขาเด็กมากเลย
แล้วก็
อยากให้ลูกสาวเราแบบว่าเออคบกับผู้ชายที่โตกว่าหน่อย
อายุมาก ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามลูกเราหรือยังอะถามลูกเราหรือยังอ๋อ
ให้เป็นผู้ใหญ่หน่อย
โอเคดูเด็กไปหน่อย
<laughs> ใช่
แหมบ้านนี้ใจร้อนเหลือเกินนะเก็บไว้ดูเล่นแป๊บหนึ่งก่อนก็ไม่ได้อะบ้านนี้ยังไงล่ะฮะเนี่ย
มีน้องแล้วสองไม่ต้องการน้องมาเพื่อมาหาแฟนค่ะ
อ๋อ
ไม่มาหาน้อง
คือ อยากได้แฟนไม่อยากได้น้อง
ใช่ถูกต้อง
อาจจะเด็กไปในสายตาแม่แตน
ค่ะแล้วก็เล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก ผมเกลียดการ อธิบายคำว่าตัวเล็กของคุณมากเลยครับตัวเล็กอาจจะทำอย่างนี้เนี่ยฮะอย่างนี้เนี่ยฮะไม่ให้ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ตัวเล็กอะ
อ่ะส่วนบ้านนี้ยังไงแม่เก็ต อ่ะเพื่อนบ้านเราซ้ายขวาเนี่ยบรรดาพวกป้าข้างบ้านเขาก็บอกเลยว่าเด็กเขาติดว่าเลยดูเด็กแต่เรา
อยากกินเด็ก
เหงา
ไม่ใช่
หมายถึงเราหรือลูกเราหรือยังไง
แม่มั้ง
อยากอยากกินเด็ก โอ้สังคมวันนี้เนี่ยมันอยู่ยากกันเหลือเกิน แม่ต้อยร้อยเอ็ดกับแม่ต้อยพังงา อยู่ตรงนี้แม่ต้อยร้อยเอ็ดเปิดไฟไว้ฮะ
ดูก่อนค่ะ
ดูก่อน
ค่ะ
ลูกสาวว่ายังไงฮะคุณแม่แบบ อยากดูก่อน
อยากดูอีกค่ะ
อ่าอยากดูอีกนิดนึงดูไว้ก่อนเอาไม่เอาก็ว่ากันอีกทีอ่ะ
ยังสนใจสนใจ
แม่ต้อยพังงายังไงครับคุณ
เล็กพริกขี้หนู
เล็กพริกขี้หนู
ชอบชอบลอง
โอเค
ชอบลอง
โอเค
ลองลองดูใช่ไหมลองดู
ลองดู
อ๋อคุณแม่ก็เห็นว่าเล็กๆก็ไม่ได้ปรามาส
เล็กไม่ใช่ประเด็นค่ะ
อ่าประเด็นอยู่ที่
ความสามารถเนาะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นดิ
ดูก่อน
ดู
คือเท่าที่เห็นเขาก็เขาก็ดูเขาน่ารักดี
น่ารัก
โอเค
เอาไปไว้ที่บ้านไป
อ๋อโอเคเอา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 
เอาไปไว้ที่บ้านไว้ที่บ้านนะ
เออแม่เขาพูดไปเขินไป
พาไปเที่ยวบ้านไหม
ยายโอ อะไรของแกแกเปิดไฟยายโอ
นะมันมีสุภาษิต
อะไร
กินเด็กแล้วเป็นอมตะเราก็เผื่อลูกเรานิดนึง
อ๋ออยากให้ลูกเราเป็นอมตะ
แล้วเราก็อยากจะดูทัศนคติของเขาไอ้ที่ว่าเล็กเขาอาจจะไม่เล็กก็ได้
อะไรไม่เล็กอ่ะ
อืม
ฮะอย่าพึ่งเสอันเนี้ยแกไว้
<laughs> อย่าเพิ่งขัดแม่กำลังเล่นอยู่อ่ะแม่ดาว เรายังไงเนี่ยเราเปิดไฟเนี่ย
ก็ต้องให้โอกาสเขาบ้างสิก็ดูเขาก่อน
ดูเขาก่อน
ใช่
คือไม่ใช่ว่าเออามาปิดไฟกันตูมตามเสียกำลังใจตายชัก
ปิดเลยตูมตาม อืม
แล้วลูกเราอะไหวเหรอคนเนี้ย
ก็
เดี๋ยวลูกเราจะเกิดคบเป็นแฟนลูกเราไปแก่ตายก่อนเขาว่ายังไงเนี่ย
ฮะ
ก็ทุ่มจริงนะเมื่อกี้พี่ๆอ่ะ
ก็ ก็ต้องดูต่อไปก็ต้องเป็นด่านของลูก
อ๋อ
ตอนนี้ด่านของแม่ขอดูก่อน
โอเคโอเค
เนี่ย
อ่ะแม่กบทำไมเปิดไฟ
ก็ไม่จำเป็นต้องปิดรอดูก่อนอีกปิ๊บนึง
อืมใช่ไหม
จ้ะ
ใจหลังจากมีประสบการณ์ในรายการก็ใจเย็นค่อยๆดูไปชอบตรงไหนแล้วเราชอบตรงไหน
ยังต้องขอดูอีกก่อนดีไม่ได้บอกชอบเลย
อาจารย์ขอโทษโทษโทษ ขอโทษจ้ะแม่จูเปิดไฟไว้เราชอบตรงไหน
หล่อนิ่ง
รอ
แล้วก็มัน
อันนี้ไม่เถียงเลย
อืมหล่อแล้วดูแบบนิ่งๆดูแบบ smart อะ
อ่ะแม่ไข่ตุ๋น
เอาตรงๆเลยคะ
เอาตรงๆ
เห็นตอนแรกอะเดินมาไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
อืม ไม่ถูกชะตาไม่ถูกใจตรงไหน
ดู ดูเหมือนจะเข้าถึงยาก
อ่าดูแอ๊กแอ๊กดูแอ๊กแอ๊กมือไม้ก็ไม่จับ
เดิน แอ๊กแอ๊กเข้าถึงยาก แต่
แล้วเดินเดินประคองผมเดินประคองผม
จ้า จ้าจ้าใช่ใช่
ดูแอ๊กแอ๊ก
แต่ค่ะมีแต่
แต่
แต่พอยิ้มละมุนใจละลายเลย
อ๋อ
ท่าทางเฉลียวฉลาด
โอเค ไอ้ที่เดินแอ๊กแอ๊กเมื่อกี้ให้อภัยได้ให้อภัยเห็นรอยยิ้มดูท่าทางเฉลียวฉลาดไอ้ไอ้ความทำทรงอะไรนี่ให้อภัย
หมดไปเลยหมดไปเลย ให้อภัย
โอเค
ก็เลยบอกว่าเห็นทรงนี้แล้วอยากขึ้นเขาเลย
อยากขึ้นเขาเลยโอเค
อยากขึ้นเขาเขาชื่อภูเขาไง
อ่า อยากขึ้นเขาหักทั้งตัวเนี่ยเราไปขึ้นเขาเนี่ย หักอยู่กันลาบๆดีกว่า แม่ลุงเปิดไฟไว้นะครับ
ค่ะ
คนนี้ยังไงอ่ะ
ก็อยากรู้ว่าไอ้ไอ้ที่เขาเป็น ซี อี โอ เนี่ย คือ
อ๋ออันนี้ก็เปิดไฟเพราะว่า
เขาจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาอายุน้อย
เชื่อคำโฆษณาของพิธีกรโอเค โอเคได้ได้เอาละก็คาดเดากันไปต่างๆนานานะฮะ ไอพิธีกรก็บอกว่าคนนี้ไม่ธรรมดาอ่ะแม่หลายบ้านก็เปิดไฟในโปรไฟล์ ลูกบางบ้านก็ตอนนี้ก็ เดากันไปเพราะว่าดูเด็กเหลือเกินเพราะว่าหนุ่มโสดเนี่ยก็ไปทักทายเขา
เปิดว่าพี่
เออพี่ๆแม่แม่เพราะฉะนั้น
อ่า
เออเรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณไปกัน